เตรียมเกี่ยวดองเป็นเครือญาติส่อง 6ว่าที่คู่สะใภ้ไฮโซตระกูลเดียวกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรดาหนุ่มๆ ตาถึงทั้งพี่ทั้งน้อง มีแฟนสวยแล้วยังเป็นถึงซุปตาสุดฮอตอีกด้วยแหละครับ คนที่ 6 อั้มพัชราภาและแต้วณฐพรสองนางเอกสาวต่างช่องครองตำแหน่งเป็นว่าที่สะใภ้พรประภาเหมือนกันครับ โดยไฮโซพกแฟนหนุ่มของอ้ำมีศักดิ์เป็นพี่ชายของไฮโซไนแฟนแต้วทำให้อ้ำและแต้วที่อยู่คนละกลุ่มเพื่อน ได้มีโอกาสโคจรมาร่วมโต๊ะดินเนอร์ ทานอาหารพร้อมหน้ากับครอบครัวฝ่ายชาย ท่ามกลางบรรยากาศน่ารักอบอุ่น ถ่ายภาพร่วมเฟรม ชวนกันเต้นงุ้งงิ้ง ช่างเป็นว่าที่คู่สะใภ้ที่เหมาะสมกันมากครับ คนที่ 5 มิ้นท์ชลิตา และแมทภีรนีย์สองสาวเพื่อนสนิท สมาชิกแก๊งเฟอร์บี้ ขึ้นแทนว่าที่สะใภ้โบนันซ่า ครองหัวใจพี่น้องตระกูลเตชะนรงค์แม้ว่ามิ้นท์นั้นจะมีดีกรีเป็นว่าที่สะใภ้เล็กนะครับ แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่คบหากับภูผามานานกว่า 10 ปี มิ้นท์จึงถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดี ในการแนะนำหลายสิ่งให้กับแมทหวานใจของสงกรานต์โดยทั้งสองคนครับเข้ากับครอบครัวใหญ่ของแฟนได้อย่างกลมกลืนแฮปปี้มีความสุข คู่ที่ 4 แอรินยุกตทัตและเชียร์ ฑิฆัมพร นักแสดงสาวสวย 2 ลุค 2 สไตล์ ว่าที่สะใภ้บ้านเบญจรงค์กุล หวานใจหนุ่มเซเลบริตี้สุดฮอต รูปหล่อพ่อรวย ฉายแววอนาคตไกล โดยเบนเบนจะแฟนของแอรินนั้นมีศักดิ์เป็นลูกชายคนโตของคุณพ่อสมชาย เช่นเดียวกับบิ๊กธนพล พวกเขาจึงมีสถานะเป็นหลานชายเจ้าสัวบุญชัยเหมือนๆกัน แถมหัวธุรกิจด้วยกันทั้งคู่เลยครับ คู่ที่ 3 เฟย์พรปวี และแพรวา ณิชาภัทรสาวสุดคิ้วขวัญใจหนุ่มๆบ้านฉัตรบริรักษ์หวานหยดทั้งคู่พี่และคู่น้องครับ บอกเลยว่าทั้งสองได้เข้าไปทำความรู้จักฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่งามทิพย์และก็น้องสาวคนเดียวของบ้านอย่างวันใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเข้ากันได้ดี ครอบครัวไฟเขียว ยินดีต้อนรับว่าที่ลูกสาวเข้ามาเพิ่มสีสันภายในบ้าน ถึงเฟย์จะเป็นสมาชิกใหม่แกะกล่องนะครับ แต่ก็มีศักดิ์เป็นสะใภ้ใหญ่ เพราะว่าคบเฮียบอยนั่นเอง คู่ที่ 2 เนยวรัฐาและมารีเบอร์เนอร์ สาวฮอตมากความสามารถสะใภ้และว่าที่สะใภ้ตระกูลกาชัย โดยพี่ชายใหญ่ของบ้านฤทธิ์ได้ลงหลักปักฐานแต่งงานกับเนยครับ หลังจากคบหาดูใจกันมานานหลายปี ด้านน้องชายพิษก็เพิ่งจะปลูกต้นรักครั้งใหม่ ศึกษาดูใจกับมารี ความรักครั้งนี้ดูจะไปได้สวยนะครับ เคมีเข้ากันมาก มีความเป็นธรรมชาติ คุยกันถูกคอ อีกหน่อยสองสาวคงได้ร่วมเฟรมทำกิจกรรมด้วยกันแน่ๆครับ คู่ที่ 1 ชมพู่อารยาและแพทริเซียกู๊ดซุปตาสาวลูกครึ่งสะใภ้ใหญ่ และว่าที่สะใภ้เล็กตระกูล รังสีสิมพิพัฒน์ถึงจะอายุห่างกันนะครับ แต่ว่าชมพู่กับแพทก็มีความเข้ากันได้ดีมาก โดยแพทบอกว่าตอนเจอครอบครัวโน้ตวิเศษครั้งแรก มีเกรงๆบ้างครับ แต่โชคดีได้สะใภ้ใหญ่คอยเป็นที่ปรึกษา และทุกคนในบ้านก็น่ารักเป็นกันเอง จึงมักจะได้เห็นโมเมนต์พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่บ่อยๆ ในวันพิเศษและวันสำคัญครับ